สวัสดีครับพบกับสุรุกับฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มเอเชียสี่แข้งทีมชาติไทยติดทีมยอดเยี่ยม ACL สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีม สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี เปิดโฉม สิบเอ็ด แข้งทีมยอดเยี่ยม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ปรากฏว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับมีผู้เล่นที่ติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้มากถึง สี่ คนนำทัพมาโดยธีรศิลป์แดงดา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สารัตน์ปองสุวรรณ และอิกซานฟานดี้โดยธีรศิลป์แดงดากับอิกซานฟันดี้ติดทีมยอดเยี่ยมในตำแหน่งกองหน้าคู่กัน ส่วนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญติดทีมในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้าย และสารัตน์ปองสุวรรณติดทีมในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายนะครับก็ไปดูรายชื่อทีมยอดเยี่ยมนะครับและ line-up ของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยครับเรียกได้ว่ากระหึ่มเอเชียจริงๆโดยทีมยอดเยี่ยม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะมาภายใต้ระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นนิชิกาวะกองหลัง สี่ คนฟูลแบ็กซ้ายเป็นสารัตน์ปองสุวรรณเซนเตอร์ใช้ไอวันนามิจับคู่กับโชเลอร์ส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นซาไกกองกลาง สี่ คนทางด้านขวาเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญตรงกลางเป็นไอโตะจับคู่กับอีวาโอส่วนทางด้านขวาเป็นคลาร์กสันแนวรุกสองคนเป็นฟานดี้จับคู่กับธีรศิลป์แดงดา โทรุโอนิกิต่อสื่อญี่ปุ่นนะครับหลังถอดชนาธิปให้ลงเล่นแค่ สี่สิบห้า นาที ควันหลงหลังจากจบเกมศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบสอง แมตช์ที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกไปถล่มเอาชนะอาวิสปาฟูโอกะถึงถิ่น สี่หนึ่ง โดยเกมดังกล่าวชนาธิปสงกระสินถูกส่งลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแต่กลับถูกทางโทรุโอนิกิถอดออกจากเกมในช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ สี่สิบหกหลังจบเกมนะครับโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่นได้เปิดเผยถึงประเด็นที่ชนาธิปสงกระสินมิดฟิลด์ทีมชาติไทยได้รับโอกาสในเกมนี้เพียงแค่ สี่สิบห้า นาที ว่าอยากเห็นชนาธิปประสานงานกับเลอันโด ดามิเยาอยากเห็นชนาธิปเข้าไปเล่นบอลกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหน้าตัวเขามากกว่าอันดับแรกในตำแหน่งของเขาผมคิดว่าความสามารถของเขาจะออกมาดีเยี่ยมถ้าเขาเข้าไปเล่นบอลกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ทางด้านหน้าของเขามากขึ้นเหมือนกับเกมที่เขาประสานงานกับดามิเยาในเกมพบกับเซโรโซโอซาก้าตัวเขามีวิธีการพาบอลไปในแดนหน้านอกจากนี้ตัวเขาเองก็แสดงความแข็งแกร่งของเขาออกมาผมต้องการที่จะให้เขาเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่นต่อไปด้วยเพราะนี่คือผลงานของผู้เล่นภายในทีมซึ่งไม่ใช่แค่ชนาธิปคนเดียวโอนิกิเปิดใจถึงชนาธิปโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยเตรียมทำซุปเปอร์บิ๊กแมตช์รับการมาเยือนของคาชิมะแอนเลอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะฮะ ชวดลุย เอ เอฟ เอฟ บุรีรัมย์เตรียมส่งสามแข้งชุบตัวเลสเตอร์ซิตี้รอบที่สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมส่งสามแข้งสุภชัย สุพนัท รัตนกร บินไปอังกฤษเพื่อฝึกสัตว์ลูกหนังกับเลสเตอร์ซิตี้รอบสองช่วงลีกพักเล็กแรก ชวดช่วยทีมชาติไทยไปป้องกันแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ช่วงปลายปีนี้ เผยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมาก หลังส่งไปฝึกรอบแรก สี่สิบ วันเต็มๆ เชื่อทั้งสามแข้งจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับบุรีรัมย์และทีมชาติไทยในอนาคตได้แน่ หลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งได้มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำเป็นผู้จัดการทีมจะมีภารกิจไปป้องกันแชมป์ในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพชื่อรายการใหม่ก็คือ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ภายใต้สโลแกน Thousands We Can Believe Beetle ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โดยจะมีพิธีการจับสลากที่ประเทศไทยในวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ล่าสุดนะครับเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการปล่อยตัวนักเตะไปเล่นในรายการดังกล่าวนี้แล้ว โดยในเดือนที่ผ่านมาเราส่งสุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตาและรัตนกรใหม่คามิไปเริ่มฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษถึง สี่สิบ วัน พอกลับมาที่ประเทศไทยเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มันแสดงเห็นว่าปัญหาในการฝึกซ้อมของทีมเรายังไม่เข้มข้นเพียงพอ เพราะฉะนั้นมาตรฐานฟุตบอลไทยจะก้าวหน้าไปเป็นเจ้าเอเชียหรือไปแข่งขันฟุตบอลโลก ผมมองว่ายังเป็นเรื่องที่พูดได้ แต่ทำไมไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่คนที่พูดไม่ใช่คนที่มาทำฟุตบอลจริงๆ เราได้เห็นแล้วว่าการส่งเด็กๆไปฝึกซ้อมที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษกลับมาก็สามารถรักษาการเล่นจนติดทีมชาติไทยมาอยู่ตลอด จากนี้ไปในทิศทางของเรากับการพัฒนาฟุตบอล พร้อมจะส่งสุภชัย สุพนัท รัตนากรกลับไปที่เลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในช่วงพักเลกแรกเพื่อเรียนรู้และเชื่อว่าจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน ประธานประสาทสายฟ้ากล่าวปิดท้าย โดยสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียแห่งภูมิภาคอาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะกลับมาใช้รูปแบบการแข่งขันเดิม ระบบเย้าเยือนไม่มีชาติเจ้าภาพ โดยรอบแรกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละห้าทีม และทีมที่จะต้องเล่นเป็นทีมเยือนสองนัด และทีมเหย้าสองนัด ในขณะที่รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันแบบเย้าเยือนรอบละสองนัดนะครับ กลับมาวินัยหาย เนวินชิดชอบยันบุรีรัมย์ไม่ส่งแข้งต่ำกว่าอายุ สิบเก้า ปีร่วมแคมป์ทีมชาติอีกต่อไปแล้ว บิ๊กเนนะครับแจ้งประมุขบอลไทยยันชัดจากนี้ไปบุรีรัมย์จะไม่ส่งแข้งไทยต่ำกว่าอายุ สิบเก้า ปีไปติดทีมชาติอีกแล้ว เหตุขาดวินัยหนักมาก ปล่อยไปให้กับทีมชาติพอกลับมาเข้าแคมป์บุรีรัมย์เจอแต่สิ่งไม่ดีเช่นบุหรี่ไฟฟ้า สั่งลงโทษไม่ซ้อมบอลสามสัปดาห์ซึ่งเรื่องมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ปล่อยนักเตะเยาวชนในอะคาเดมี่ของตัวเองไปรับใช้ทีมชาติไทยช้างศึกชุด ยู สิบหก ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก่อนจะมีการตรวจพบว่ามีปัญหาตามมาในเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป และเรื่องระบบวินัย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสโมสรโดยตรง ล่าสุดเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจนกลางงานแถลงการเปิดตัวผู้สนับสนุนทีมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ว่าผมขอพูดตรงนี้เลยว่าเราได้แจ้งกับนายกสมาคมฟุตบอลไปแล้วว่าต่อไปนี้บุรีรัมย์จะไม่ส่งผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีไปร่วมแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติไทยอีกแล้วอายุต่ำกว่านั้นผมจะไม่ส่งแล้วเพราะที่ผ่านมาทีมเราได้ปล่อยนักเตะเยาวชนเหล่านี้ไปร่วมทีมชาติพอกลับมาเข้าแคมป์บุรีรัมย์ก็กลับไปเจอบุหรี่ไฟฟ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีกลับมาแล้วขาดวินัยทั้งที่ตอนที่อยู่กับเรามีวินัยดีมากแต่พอไปติดทีมชาติเจอเพื่อนมากมายที่มาจากหลายสโมสรหลากหลายโรงเรียนทำให้วินัยหายไปผมเลยลงโทษไม่ซ้อมกับฟุตบอลให้ดูเพื่อนๆซ้อมเป็นระยะเวลาสามสัปดาห์เพื่อเตือนสตินะฮะโอ้โห กวางไฮงานเข้าบทสรุปโปเอสซีกับโชโช คาบ้านไม่ชนะสี่นัดติดเหงียนกวงไฮนะครับแนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามถูกจับไปนั่งเป็นตัวสำรองอีกครั้งในเกมที่โปเอฟซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโชโชในศึกฟุตบอลลีกเดิงของฝรั่งเศสฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับโดยนัดที่สี่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่าโปเอฟซีทีมของเหงียนกุงไฮพ่ายยับเยินคาบ้านของตัวเองให้กับโชโชไปถึงสามประตูต่อศูนย์โดยเหงียนกงไฮแข้งซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังในนาทีที่หกสิบสามแต่ไม่สามารถช่วยอะไรทีมได้เลย สถานการณ์ล่าสุดของโปเอฟซีอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเลยนะฮะโดยแข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สิบสองมีสองคะแนนรั้งอันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนจากทั้งหมดยี่สิบทีมนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเหงียนกงไฮกับโปเอฟซีจะบุกไปเยือนถิ่นอเวคคีรีในลีกเดิงของฝรั่งเศส นัดที่ห้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ เรียกได้ว่าขนาดไปอยู่ดิวิชั่นสองของฝรั่งเศสยังไม่ได้ลงสนามเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ